ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็จะเล่าความฝันของอาจารย์นิวตัน ที่เล่าตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ เมื่อวันพุธที่สี่นะคะ เดี๋ยวจะ พอจบจาก วันที่สี่แล้ว ดร.แต๋วก็จะเล่าคลิปของเช้านี้เลยนะคะ อาจารย์นิวตันฝันเลขเด็ดเด็ดเด็ดนะคะ เด็ดเป็นไพ่ใบสุดท้ายเลยนะคะ อา อาจารย์นิวตันฝันอย่างนี้นะคะ เมื่อวันที่สี่พฤษภานะคะ ฝันว่าเหมือนแบบไปอยู่สถานที่แห่งหนึ่งนะ เข้าใจว่าเป็นสนามบินนะ เข้าใจว่าเป็นสนามบินก็เห็นผู้คนน่ะเดินไปมากันนะ บางกลุ่มก็เดินไปมา บางกลุ่มก็กำลังเทปูนกันเลยนะคะ เทคอนกรีต อ่า อีก อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นแบบนั่งกินอาหารนะคะ มีเสื่อนะคะ มีเสื่อกระจูด อ่า เสื่อกระจูดนะคะ แล้วก็มีจาน มีจานอาหารเป็นแบบสังกะสี สังกะสีที่เป็นสีขาวอะที่เป็นสีขาวนะ แล้วก็ขอบก็เป็นสีน้ำเงินนะ อ่า สังกะสีแบบนั้นนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ แล้วก็มีปลานิลทอด ปลานิลทอดนะคะ มีน้ำพริก อ่า อาจารย์นิวตันเขาก็ไปนั่งกินกับ คน คนคนนี้สองคนนะคะ อาจารย์นิวตันเอาไปนั่งกินไปกิน ปรากฏว่าไปกินปลานิลทอดของเขานะคะ ไปกินปลานิลทอดกินจนอิ่มเลยนะคะ อิ่มแล้วทีนี้ อิ่มแล้วก็คือในขณะที่นั่งกินน่ะก็มองไปด้วยนะคะ ผู้คนก็เดินไปมานะพลุกพล่านนะคะ แล้วก็เห็นการเท เห็นแพทเขาเรียกว่ารถปูนซีเมนต์อะรถแบบมันเหมือนแบบเป็นกลมๆใหญ่ๆเนาะ แล้วก็มันก็เทปูนนะ มันเทคอนกรีตนะคะ อ่า เทคอนกรีตนะคะ แล้วอาจารย์นิวตันเนี่ยเขาก็ อ้าว พอกินปลากินข้าวเขาอิ่มแล้วนะ อ้าว ก็คิดได้ อุยตายแล้ว นางอาจารย์นิวตันนี่คิดได้ยังไงเนี่ย เพิ่งจะคิดได้ว่า อ้าว ไปกินปลาของเขาเรียบร้อยแล้ว กินอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็คิดในใจว่า อ้าว ทำไมเรากินข้าวกับคนแปลกหน้า อ้าว อาจารย์นิวตันชักเริ่ม เอ๊ะทำไมเราไปกินข้าวกับคนแปลกหน้าได้เนาะ อ่า แล้วทีนี้คนที่เขานั่งอยู่ด้วยเนี่ย คุณ คุณตา คุณยาย คุณป้า คุณลุงคนนี้นะคะ เขาก็ไม่พูดอะไรนะ เขาก็ไม่บอกอะไร เขาได้แต่ยิ้มนะ ยิ้มเห็นอาจารย์กิน อาจารย์นิวตันกินปลา ปลานิลนะนะ อืม แล้วทีนี้ เขา เอ้า เขาคิดในใจนะ อาจารย์นิวตันเนี่ย เขาคิดในใจว่า เอ้ย ทำไมฉันมากินข้าวกับคนแปลกหน้าอะไรเงี้ย ทีนี้ยายคนนั้นก็พูดว่า ถ้าหนูกลัวโควิดนะ ยายจะโทรหา ยายขอเบอร์หนูหน่อย เอ้า ทีนี้อาจารย์เขา อาจารย์นิวตันเขาคิดอยู่ในใจนะ เขาไม่ได้พูดออกมานะ แต่คุณยายรู้ได้ยังไงอ่ะ อ่า คุณยายรู้ได้ยังไงอ่ะ ว่านิวตันเขากลัว โควิด อ่า เขากลัวโควิด <laughs> เอ้า คิดได้ยังไงอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอย่างรู้ ไอ้ตรงเนี้ยเลขสามสิบห้านะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้อายุสามสิบห้านะคะ อ่า ตอนบวชพระพุทธเจ้าก็บวชอายุยี่สิบเก้า อ่า ยี่สิบเก้านะคะ ไปบวชหกปี ไปบวชหกปีก็ตรัสรู้นะคะ ตรัสรู้ตอนอายุสามสิบห้า แล้วก็เผยแผ่ศาสนาเนี่ยสี่สิบห้าปี แล้วก็ปรินิพพาน อ่า ปรินิพพานนะคะ ปรินิพพานก็คือตาย อ่า สวรรคตนะคะ ตายอายุแปดสิบ อืม แล้วทีนี้อะไรรู้ไหม อ้าว แล้วทีนี้อา หลังจากที่อาจารย์นิวตันกินแล้วกินกับคนแปลกหน้าแล้วยายก็บอกว่าถ้าหนูกลัวโควิดนะยายขอเบอร์โทรเบอร์โทรหนูหน่อยนะอ่ายายจะโทรมาหานะเพราะว่าถ้าหนูกลัวโควิดยายบอกอย่างนั้นนะคะแล้วจู่ๆก็มีผู้หญิงนะคะเดินมาเดินมาเขาก็แบบเอาถุงพลาสติกครอบหัวอยู่นะคะแล้วก็มองเหลือแต่ลูกตาไงนะคะมองเหลือแต่ลูกตาอ่าพลาสติกครอบหัวหมดเลยนะคะโอ้ยเขาบอกว่าหนู ต้องป้องกันโควิดแบบที่ป้าทำแล้วจะไม่ติดโควิดอ่าผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าหนูต้องป้องกันโควิดแบบที่ป้าทำแล้วจะไม่ติดโควิดอ่าก็คือว่าคุณป้าเนี่ย ใช้พลาสติกเลยนะคะคลุมหัวทั้งหัวเลยนะคะเหลือแต่ลูกตาอ่าลูกตา รู้ใช่ไหมคะแว่นตานะคะอ่าก็เหมือนแบบในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะที่มีแว่นตานะคะอ่าเหมือนเลยไหมคะเพราะว่าคลุมพลาสติกหมดก็คือป้องกันไงคะอ่าทีนี้ จบความฝันของอาจารย์นิวตันแค่นั้นนะคะเราก็เลยมาแปลความฝันกันเลยนะคะฝันเนี้ยอาจารย์นิวตันเหมือนแบบอยู่ที่สนามบินสนามบินก็เหมือนแบบเป็นนกเป็นเครื่องบินก็คือบินสูงนะคะถ้าเครื่องบินเนี่ยก็จะหมายถึงพระมหากษัตริย์นักบินนะคะก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะพระองค์เป็นเจ้าฟ้านักบินนะคะอ่าแล้วทีนี้ในในตรงเนี้ยมันมีการชุลมุนพลุกพล่านก็แสดงว่าอยู่แถวสนามบินนะสนามบินคนพลุกพล่านเดินไปเดินมาเนี่ยแล้วไอ้ตรงเนี้ยมีการกินอาหารแล้วก็ มีเสือกระจูดเสือกระจูดก็คือเป็นเป็นเสือที่อยู่ที่พัทลุงภาคใต้แสดงว่าคนนี้อาจจะเป็นป้ากับเป็นลุงเพราะว่าดูจากเสือกระจูดไงกะกะก็คือเก้านะคะจูดก็คือเจ็ดอ่าตรงนี้ก็ได้เป็นเก้าเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ปากกาก่อน กะเนี่ยตรงนี้กะก็คือเก้านะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเจ็ดอ่าเขียนตรงนี้เลยนะคะจานจานก็เจ็ดเหมือนกันนะคะและจานสังกะสีเนี่ยสังกะสีก็สื่อถึงพวกภาคใต้นะเพราะจะมีพวกดีบุกไงดีบุกนะคะอ่าสังกะสีดีบุกอย่างนั้นนะคะแล้วปลานิลปลานิลนะคือคือคือสีดำยังแปลหลายอย่างเลยนะคะนิลก็คือสีดำดำยังถ้าภาคใต้ดำก็เป็นควายนะคะเพราะว่าควายภาคใต้ที่ทะเลน้อยอ่ะน่าสงสารมากเลยนะคะเพราะว่าควายภาคใต้ที่ทะเลน้อยเป็นน้ำท่วมตั้ง สี่ห้า เดือนนะคะแล้วก็ทำให้ปลาตายขาดอาหารนะคะแล้วปลานิลทอดเนี่ยก็เหมือนแบบทอดพระเนตรอ่าทอดพระเนตรนะคะแล้วทีนี้ปลานิลเนี่ยเป็นปลาพระราชทานจาก พระจักรพรรดิอ่าสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะอากิฮิโตะนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะพระองค์ตอนที่เป็นพระราชอ่ามกุฎราชกุมารนะคะก็ถวายปลาแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะชื่อปลานิล ถวายมาห้าสิบตัวนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยแปดนะคะพระองค์จากจักรพรรดิญี่ปุ่นเนี่ยถวายมายี่มามาห้าสิบตัวห้าสิบตัวก็คือเหมือนแบบศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็คือวันประสูติของในหลวงรัชกาลที่เก้าไงคะอ่ะแล้วทีนี้เจแปนก็คือเจ็ดแปดเนี่ยเจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดแล้วก็กระจูดไอ้ต้นกระจูดเนี่ยก็คือต้นกกเนี่ยต้นกกนะคะก็คือกระจูดก็คือเจ็ดเก้านะคะแล้วที่ที่ทะเลน้อยอ่ะก็จะมีนกนะมีนกนะนกพริก เขาชื่อนกพริกที่พัทลุงอ่ะนกพริกเนี่ยเขาจะกินไอ้ดอกกระจูดไงไอ้ดอกไอ้พวกไอ้ต้นกกเนี่ยไอ้ต้นกกนะมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะมันขึ้นในน้ำไงแล้วไอ้ตรงต้นกกนั้นก็จะมีน้ำแล้วก็มีควายควายที่ทะเลน้อยนะเขาเรียกว่าควายควายทะเลน้ำอ่าควายในน้ำเขาเรียกควายน้ำนะแล้วควายตัวเนี้ยเขาก็จะดำน้ำไปกินพวกสาหร่ายแล้วสาหร่ายก็คือญี่ปุ่นไงคะที่ประเทศญี่ปุ่นเขามีสาหร่ายแบบชื่อเสียงมากเลยนะคะแล้วสาหร่ายของญี่ปุ่นนะเขาก็จะแพ็คพลาสติกไว้ไงแพ็คพลาสติกไว้แบบเรียบร้อยนะคะเป็นแบบเหมือนแพ็กเกจใหม่เลยนะคะอ่าแล้วทีนี้ปลานิลทอด ปลานิลก็แบบสื่อถึงควายสื่อถึงปลานิลพระราชทานนะคะแล้วก็ไอ้ไอ้ตรงแผ่นปูนเนี่ยไอ้ตรงรถ รถเทปูนนะคะก็เหมือนกับว่าเทคอนกรีตนะคะอ่าคอนกรีตก็คือคอนกรีดนะคะอ่าคอนกรีดคอนกรีดอ่าก็คือว่าตอนนั้นนะที่มีข่าวคึกโครมนะคะก็คือท่านนายกนะคะอ่านายกแปดนะคะอ่าคนที่ยี่สิบแปดเนี่ยท่านพูดคอนกรีดก็เป็นเพราะว่าท่านจะจะหมายถึงจารีตประเพณีนะคะคอก็คือคอก็คือแบบเป็นเมนอ่าเป็นเมนเพราะว่าอันนี้ซีเมนต์ไงซีเมนต์ไงคอก็คือเหมือนคอแก่นแกนอะแก่นแกนนะคะก็คือพัชนากาธิเบศนะคะเป็นแก่นแกนเลยนะคะอ่าเทการเทคอนกรีตเนี่ยคอนกรีตก็คือคอนกรีตเสริมเหล็กอะแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะอืมคอนกรีดก็คือนกอ่านกก็คือชนกานะคะรีดก็คือจารีตประเพณีนะคะปู ปูเจ็ดแปดเก้าตรงนี้ได้เจ็ดแปดเก้าเลยนะคะอ่าก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วทีนี้ชลประทานอ่าเขาเรียกอะไรนะปูนชลประทานเนี่ย ผลิตแห่งแรกเลยคะแห่งเขาเรียกว่าก่อสร้างแห่งแรกที่นครสวรรค์ใกล้ๆบ้านดรแต๋วเองเลยนะคะอำเภอตาคีเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากที่ดรแต๋วกำลังนั่งอยู่นะคะดรแต๋วอยู่ที่ ตำบลสะทะเลอำเภอพยุหคีรีพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์อืม พยุหคีรีก็หมายความว่า ตอนที่ฝันต่างๆนะคะการเลียบพระนครเนี่ย พระพระมหากษัตริย์ก็จะต้องเลียบพระนครเขาเรียกว่าขบวนพยุหยาตราทางชลมารคแล้วก็ขบวนพยุหยาตราทางสถลมารคถ้าสถลก็คือรถนะคะแต่ถ้าแบบเดินทางโดยรถยนต์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสถลมารคก็คือทางถนนนะคะแต่ถ้าชลมารคเนี่ยจะเกี่ยวกับ น้ำนะคะทางเรือนะคะบ้านดรแต๋วเป็นได้ทั้งทางน้ำทางเรือนะคะเพราะว่าบ้านดรแต๋วคือสะทะเลค่ะอ่าสะทะเลนะคะ เหมือนอันนี้เลยนะคะที่พัทลุงก็มีทะเลน้อยนะคะทะเลน้อยที่มีควายเออเมื่อก่อนดรแต๋วก็ฝันเห็น ควายอยู่ในสระทะเลด้วยนะคะอ่าแล้วก็หวยก็ออกอันนั้นด้วยนะคะอ่าแล้วทีนี้ ทีนี้อะไรอะหลังจากที่กินอิ่มแล้วอาจารย์นิวตันที่ไล่ฟังไงบอกโอ๊ยฉันทำไมกิน ข้าวกินข้าวกับคนแปลกหน้าอ้าวเธอไปนั่งกินตั้งนานแล้วเธอเพิ่งจะนึกได้เหรออ่ะแล้วทีนี้ยังไม่ทันได้พูดออกมานะอยู่ในใจนะแต่ยายรู้อ้าวยายยังรู้ก็หมายที่ไล่ฟังไงคือตรัสรู้ไงคะอ่าอย่างรู้ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าตรงนี้คือพระพุทธเจ้าก็คือโคอันนี้คือโคตมะพุทธเจ้าอ่าโคตมะพุทธเจ้าเลขโคก็คือเลขเจ็ดเก้านะคะเพราะแล้วทีนี้เขาบอกว่าถ้ากลัวโควิดนะนะกลัวโควิดอ่ะก็เอาเบอร์มาเอาเบอร์มานะ ฉันจะโทรหาเองยายจะโทรหาเองก็เหมือนแบบให้ใช้คำศัพท์ไงให้ใช้คำศัพท์นะอ่าเลขลงท้ายของอาจารย์นิวตันก็แปด แปดห้าหนึ่งและข้างเลขเลขอาจารย์นิวตันก็คือศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดบ้านเอเบอร์อาจารย์นิวตันเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเลยนะคะเอาเบอร์โทรศัพท์มาอืมเอาเบอร์โทรศัพท์มาเดี๋ยวยายจะโทรหาเองแล้วทีนี้ก็มีผู้หญิงมาบอกว่าหนูหนูถ้าอ่าหนูต้องป้องกันโควิดนะโควิดก็คือมาจากจีนนะป้องกันโควิดนะ หนูต้องทำแบบป้าอ่าก็คือทำแบบป้าก็คือป้องกันนะป้องกันโควิดก็คือป้องกันจีนอ่ะป้องกันจีนนะต้องทำแบบป้านะคะเอ่อต้องทำแบบป้านะคะแบบพลาสติกก็คือปลอมไงปลอมนะคะอ่าของปลอมนะคะกันไว้นะคะกันเลขเจ็ดไม่ให้มาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็กันเลข กันไม่ให้เลขสิบเลขสิบเก้าเลขโควิดเนี่ยเลขสิบเก้าเนี่ยมาอยู่ด้วยกันไม่ต้องเลยนะให้มันอยู่ห่างกันก็คือก็คือว่าอ่ะ มันก็สิบเก้าเหมือนกันมันก็คือโควิดเหมือนกันแต่กันนะไงกันไว้ให้มาอยู่ด้วยกันอ่าก็คือแบบนี้เลยนะคะควายก็กินหญ้านะคะควายก็แบบหาหาหญ้านะคะหาสาหร่ายกินนะคะในน้ำในทะเลน้อยนะคะส่วนญี่ปุ่นนะเขาก็มีสาหร่ายสาหร่ายนะคะโหมีชื่อเสียงมากเลยนะคะของประเทศญี่ปุ่นอ่าเขาก็ห่อแพ็กเกจอย่างดีเลยนะคะอืมป้องกันเลยนะคะอืมสำหรับคลิปนี้นะคะก็เลขเดิมเลยนะคะเลขเดิมเลยนะคะไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะหวยจะออกหรือไม่ออกก็ไม่ทราบนะคะเลขที่พูดมาเนี่ยหวยออกหรือไม่ออกก็ไม่ทราบแต่เราพูดจาก เราพูดจากเนื้อความฝันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ